ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Kp Watch นะครับ จะสอนการ setting Tissot นะครับ รุ่นที่ส่วนมากคนใช้งานเซตไม่ค่อยได้นะครับ เป็นระบบ touch screen นะครับ ตัว touch ที่หน้าจบ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็กดค้างไว้นะครับ สามารถไฟเปิดไฟนะครับ ถ้าเราเข้าหมวดก็จะมีบอกนะครับ จะมีบอกความสูงบอกองศาตั้งปลุก เราก็กดไปที่ตำแหน่งนะครับ อย่างนี้เราตั้งปลุกนะครับ ตัวนี้เป็นเข็มทิศนะครับ วิธีการเล่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ setting ให้ดูนะครับ ฝั่งขวานะครับ เขียนว่า altimeter นะครับ บอกระดับความสูง จับเวลานะครับ ส่วนตรงกลางเป็นดูเวลานะครับ เราเข้าหมวดเราก็กดเลือกครับ ตรงกลางนะครับ เราทัชที่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเซตเข็มและตั้งองศานะครับ เรากดค้างไว้ครับเดี๋ยวนะครับ ขอโทษนะครับ กดตัวนี้ครับ ขอโทษ กดด้านขวานะครับ แล้วก็เรากดค้างไว้ครับ ตัวนี้จะตั้งเป็นองศาหรือว่าฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็อันนี้จะบอกเป็นฟุตกับเมตร เราก็ตั้งไปที่ CO องศากับเมตรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะบอกเป็น 24 ชั่วโมง ถ้าเราจะตั้งข้างหน้าตัวนี้เราจะต้องปลดค้างข้างบนนะเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เข้าหมวดครับ ตัวนี้จะแสดงเป็น 12 ชั่วโมงกับ 24 ชั่วโมงนะครับ กดโอเค เสร็จก็กดนะครับ ส่วนถ้าเราจะตั้งเข็มนะครับ บางท่านเข็มไม่ตรงกับเวลา ถ้ากดคำว่า sleep มันจะเป็นการรีเซ็ตเครื่องนะครับ แต่ตัวนี้ผมรีเซ็ตอะไรเรียบร้อยแล้ว เรากดออกไปก่อนนะครับ อันนี้จะบอกสถานะวัน เดือนแล้วก็ปีนะครับ อันนี้บอกเวลาเป็นเวลาประเทศที่1นะครับ จะตั้งเซตตัวนี้จะตั้งเซตพร้อมเข็ม ถ้า T2 ตัวนี้จะตั้งเร็วกว่าครึ่งชั่วโมงหรือช้ากว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ เรา setting เรากดค้างไว้ครับ ครับ เรากดตั้งเห็นไหมครับ มันจะ ถอยหลัง ทีละ15นาทีอะไรเงี้ยครับ ของแต่ละประเทศนะครับ แต่นี้ผมตั้งเท่า กับเวลาหลักเลย เราตั้งเสร็จแล้วก็กด ตรงกลางนะครับ เปลี่ยนหมวดครับ แล้วก็ถ้าสังเกตนะครับ ตอนแรกเข็มผมไม่ตรงนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้จะเข็มจะบอกหมวดหลัก ไปที่เรากดนะครับ อันนี้ alarm อันนี้เข็มทิศนะครับ อันนี้จะยิงตรง แต่ตอนแรกไม่ตรงวิธีการเซตเข็มนะครับ ที่จะเข้าหมวด เข้าที่เวลาก่อนนะครับ กดตรงกลาง แล้วก็ กดไปที่ คำนี้ครับ กดค้างไว้ครับ แต่ว่าค้างไว้เลยนะครับ ให้ขึ้นคำว่า S เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ครับ ให้ขึ้นคำว่าตัวนี้ ผมก็ อ่านไม่ถูก <laughs> นี่นะครับ เราก็สามารถเซตเข็มครับ อันนี้คือเข็มเซตชั่วโมง ถ้าปกติแล้วบางที บางท่านเข็มมันไม่ตรงนะครับ เราก็ เซตมาตรง ตอนเวลา 12 นาฬิกาทั้งเข็มสั้นเข็มยาวนะครับ มันจะเซตได้ ถ้านาทีไม่ตรงเราก็กดไปที่ตรงข้างหน้าครับ ทีหนึ่งครับ ตอนนี้จะเป็นการเซตเข็มนาทีนะครับ เห็นไหมครับ เข็มนาทีจะขยับ
15เลย
ตอนนี้ผมเซต
เหรอ
ให้ตรงตอน
รอยแห้ง
12 นาฬิกานะครับ
น้ำรอยแตก
เซตเสร็จกดที่หน้าปัดครับ ตอนนี้รีเซ็ตเข็มกับเวลาตัวนี้จะตรงกัน นะครับ แต่ถ้าเราเซต ไม่ได้ตรง 12 นาฬิกาเวลาหลักกับเข็มก็จะไม่ตรง อันนี้มาฝากให้เพื่อนๆกันครับ
ตัดผมไม่ต้องจับ
วิธีเล่นก็มีเท่านี้ครับ ตัวนี้เป็นไทเทเนียม นะครับ เข้าโหมด ตอนนี้เขากำลังรีเซ็ตอยู่ นะครับ โอเค อันนี้องศา วิธีการ setting ก็มีเท่านี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ข้อมูลดีๆนะครับ ถ้ามีรุ่นไหนที่ เซ็ตยากๆแล้วผมได้มา ก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับ ส่วนถ้าเราจะเซตอันนี้เดือนวันที่นะครับ เรากด ค้างเหมือนกันครับ กดตั้งครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนหมวดไปที่เดือนหรือปีนะครับ เรากดค้างไว้ครับ เขาจะเปลี่ยนหมวด สมมุติว่าผมหยุดที่ ต้องการที่ 16 นะครับ แล้วเรากดค้างไว้ครับ เดี๋ยวนะครับ ที่ 16 เรากดค้างครับ เขาจะวิ่ง จนถึง 16 แล้วก็จะเปลี่ยนหมวดเป็นเดือนให้นะครับ น่าเห็นไหมครับ เดือนก็จะวิ่ง แล้วถ้าเราต้องการ มันก็จะเปลี่ยนหมวดเห็นไหมครับ ไปที่ปี อันนี้ เดี๋ยวลองดูครับ เซตให้ดูนะครับ อันนี้กลายเป็นเดือนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาเซตปีครับ เรากดค้างไปเลยครับนะครับ ตอนนี้จะเป็นปีครับ แต่ปีก็ จะวนนานหน่อยครับ พอใกล้ถึงเราก็ใช้กดเอา แต่เขาจะหยุดตรง เมื่อกี้เริ่มที่ 21 ก็จะหยุดที่ 21 ครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นหมวดวันอีกทีหนึ่ง อันนี้กว่าจะเล่นได้ก็เล่น งงเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ Setting ก็กดตรงนี้ครับ ถ้าเราไม่กดตัวนี้เซตนะครับ มันก็จะล้างระบบ เหมือนกับตอนนั้นแรกนะครับ เราต้องยืนยันตัวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ทุกอย่างตรงหมด ถ้ากดไฟกดค้างครับ เวลาดูกลางคืนครับ ก็จะกลายเป็นไฟนะครับ เป็นสีแดง ไม่แน่ใจเห็นไหม ครับ แล้วเขาจะดับเองนะครับ เราต้องการโหมดไหนเป็นเวลาหลัก เราก็กดไปครับ ถ้าตัว T ตัวนี้ดับ มันก็ไม่สามารถกดทัชได้นะครับ ที่กระพริบนี่คือทัชที่กระจกได้ ถ้าไม่กระพริบแล้ว โหมดไม่สามารถกดทัชได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำอันนี้เข้าเวลาปกติครับ ตอนนี้ไม่มีตัว T ครับ ทัชไปที่ลูกเล่นอะไร ตอนนี้ก็จะไม่ติดนะครับ ยกเว้นเราต้องกดเข้าตรงนี้ให้กด จะขึ้นคำว่า T นะครับ โอเคครับ ยังไงชอบกดไลค์นะครับ ขอบคุณมากครับผม